คำต่อไปก็คือคำว่ากระต่าย กระต่ายเป็นสิ่งที่คนโดยมากก็รู้จักกันดี กระต่ายในป่าก็ไปจับเอามากินเป็นอาหาร กระต่ายเลี้ยงก็ไว้ดูอย่างสวยงาม แต่ในคัมภีร์ชาดก เล่าเรื่องกระต่าย ไว้ในสสชาดก ว่า ได้ บริจาค ชีวิตของตัว กระโดดลงไปในกองไฟ ให้สุก เพื่อให้ทานแก่ คนคนหนึ่ง ในที่สุด พระอินทร์ก็ เขียนรูปในเขียนรูปกระต่าย ไว้เป็นที่ระลึก ในวงพระจันทร์ นี่เป็นเรื่องทางศีลธรรม ที่ เป็นเครื่องเตือนให้คนแต่ละคนพยายามทำความดี ถึงขนาดที่เรียกว่า มีเกียรติยศมีชื่อเสียง ในที่สุด แม้แต่ว่า กระต่ายที่ใช้ขูดมะพร้าวในครัว ก็ยังมีความหมายว่า มันยังเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ ดีกว่าคนที่ไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็ยังเป็นอยู่ด้วยการหลอกลวง ถ้าเรารู้จักกระต่ายในลักษณะที่เป็นประโยชน์ แล้วคนก็จะมีความละอายแก่ใจ ในการที่จะประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์